ทำไมมันถึงเกิดความกลัวหรือความโลภขึ้น
อืม สภาวะนะครับผมความโลภในเทรดเดอร์เกิดเป็นความกลัวเรื้อรัง สวัสดีครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่รายการ Trade Structure นะครับผม
ครับ จุดเทรดแม่นยำทำทำยังไงนะ
นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมหัวข้อของเรานะครับผมก็มาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับ mindset นะครับผมที่หลายๆคนนะครับผมอาจจะติดก็คือ mindset เกี่ยวกับความกลัวนะครับผมแล้วก็ความกล้านั่นเองนะครับผมก็เป็น
อืม
fear and greed เนาะเป็นปัญหาคลาสสิกเลยสำหรับเทรดเดอร์อย่างเรานะฮะใช่ครับ
ความกลัวและความโลภในการเทรดนะครับในมุมมองของจิตวิทยานะครับ
อืม
เชิงวิวิวัฒนาการเนาะก็
ครับผม
จะเป็นพูดถึง
อืม
กระบวนการต่างๆนะครับที่
ครับผม
ทำไมมันถึงเกิดความกลัวหรือความโลภขึ้นนะครับ
อืม ใช่ครับผม
มาพูดถึงความโลภก่อนเลยครับอาจารย์ซิ่ง
ต้อง อืมต้องบอกว่าเอ่ออารมณ์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความโลภหรือความกลัวนะครับเขาเกิดขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะทำให้เราอะอยู่รอดได้สมองของเรานะผมจะมีอวัยวะอวัยวะหนึ่งนะครับผมเท่าเม็ดถั่วนะครับผมที่ชื่อว่า Amygdala Amygdala มีไว้ทำไมนะครับผมมันมีไว้ที่จะทำให้เจ้านายเขาอยู่รอดอะมันจะไม่สนนะผมว่าเราจะรู้สึกเครียดมันจะไม่สนเลยนะผมว่าเราจะรู้สึก stop loss หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
มันจะไม่สนเลยนะผมว่าเราจะล้มละลายนะครับผมสิ่งเดียวที่มันจะทำให้นะครับผมก็คือทำให้ร่างกายเราอยู่รอดได้นะครับผมหรือว่าทำให้ตัวเราอยู่รอดได้นะครับ
อืม
หรือเอ่อบางทีอ่ะมันก็จะไปสั่งแบบพวก automatic system อะไรต่างๆในร่างกายเรานะครับเช่นสมมติเหมือนกับตอนที่เราไปแช่ไอบาสที่แบบจะเห็นได้ว่าแบบเฮ้ยเอ่อตอนที่ยังไม่เกินนาทีแรกอ่ะโหเราจะรู้สึกแบบอยากออกมากๆใช่ไหม
อืมลงไปแทบจะช็อกคือแบบอยากหนีหลีกหนีจากจุดนั้นมากๆกลายเป็นว่าไม่กลัวจริงๆเราอาจจะเกิดความกลัวตั้งแต่ต้นอยู่แล้วที่ก่อนที่จะลงไปด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันจะหนาวนะมันจะเย็นนะหรือบางคนอาจจะแบบรู้สึกกล้ามากๆที่แบบอยากจะลงไปแต่พอสุดท้ายแล้วลงไปปุ๊บกลับช็อกขึ้นมาว่าฉันจะหนีจากจุดนั้นได้ยังไงหรือว่าออกจากจุดนั้นเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ครับผม อืม ใช่ ใช่ครับ ใช่ อืม ครับ อืม อืม อืมแล้วก็อยากจะออก อืมแล้วก็จะอยากจะออกให้ได้ไวที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่
อืมแต่พอเอ่ออยู่ไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับร่างกายก็จะปรับตัวใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกชิน
อืม
ขึ้นนะครับผมเหมือน Wim Hof นะครับผมอย่างที่ทุกคนทราบนะครับเขาอะสามารถอยู่ในตัวน้ำแข็งได้นะครับผมเป็นสองชั่วโมงกว่าๆนะครับไม่รู้อยู่ได้ไงก็เป็นสิ่งที่ร่างกายนะครับผมมีความมหัศจรรย์นะครับผมก็คือ เอ่อเขามีความกลัวเพื่อที่อะไรนะครับผมก็คือเพื่อที่จะทำให้เจ้านายเขาอยู่รอดนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความโลภมีข้อดีของมันนะครับถ้าเราไม่โลภเกินจนเกินไปใช่ไหมผมมันก็คือทำให้เราอะไรครับเก็บอาหารมาให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับและเราก็อยู่รอดได้อย่างที่เราเห็นนะครับผมความโลภความกลัวมันมีข้อดีของมันหมดคือต้องบอกว่ามันไม่มีข้อดีข้อเสียดีกว่านะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาเกิดขึ้นมาเพื่อปกป้องเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถ้าเราไม่กลัวอดตายนะครับผมหรือว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถ้าเราไม่กลัวที่จะไม่มีเงินนะครับ
อืม ครับ
เราก็ไม่ไปทำงานใช่ไหมครับผมหรือถ้าเป็นเทรดเดอร์เราก็คงไม่ได้มาเทรดใช่ไหมครับผมหรือว่าถ้าเราอ่าไม่กลัวนะครับผมในการที่จะหนาวนะครับผมเราก็คงไม่ไม่หาอะไรมาใส่นะครับผม
แสดงว่าเราต้องมองเห็นความกลัวเนาะว่ามันมีข้อดีที่จะทำให้เรา
อืม ครับ ถูกต้องครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ใช่ครับผม
ถ้าในมุมมองของการเทรดล่ะ
อืม ครับอืม
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสภาวะความกลัวนะครับ
ในมุมมองของการเทรดนะครับผมช่วงแรกนะครับผมถ้าเป็นตลาดหุ้นเนาะนะครับตอนที่มันขึ้นอ่ะโอ้ยเทรดยังไงก็กำไร
อืม
นะครับในตลาดหุ้นเนาะนะครับทำให้เกิดสภาวะนะครับผมความโลภในเทรดเดอร์นะครับผมเพราะว่าเพราะเห็นว่ามันง่ายมากๆใช่
กลายเป็นได้ใจในส่วนของการที่เปิดยังไงก็ได้กำไร
ครับ เปิดยังไงก็กำไรนะครับผมถ้าตั้ง stop loss นะครับผมแล้วมัน loss ใช่ไหมแล้วไม่ตั้ง stop loss แล้วมันขึ้นแล้วเราจะตั้งไหมเราก็ไม่ตั้งใช่ไหมครับมันก็เกิดสภาวะความโลภสุดท้ายนะครับพอเขาโลภเนาะมันก็เกิดการ over confidence ตอนที่ตลาดนะครับผมหรือว่าตอนที่พวกเรานะ over confidence นะครับก็จะมีการอะไรครับ over lot ใช่ไหมครับผมหรือว่าบางทีก็คาดว่านะครับผมหุ้นเนี่ยมันต้องขึ้นแน่ๆสมมตินะครับผมสมมติเป็น
อืม
NVIDIA นะครับผมเทรดยังไงก็กำไรนะครับผมแล้วก็กำไรมา สองสามร้อยเท่านะครับบางเทรดเดอร์นะครับอาจจะไม่ได้จำกัดความเสี่ยงด้วยซ้ำพอตลาดนะครับผมเริ่มจะเข้ามาสู่ขาลงนะครับผมอย่างตอนนี้ตลาดหุ้นนะครับผมก็มีการปรับตัวลงเรื่อยๆเทรดเดอร์ที่ไม่ได้ตั้ง stop loss นะครับผมก็โดน margin call เทรดเดอร์นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะเจอ loss ที่หนักเกิดเป็น trauma นะครับแล้วก็ยากมากๆนะครับผมในการที่จะเอาแผลในใจเนี่ยออกมาหรือว่ารักษาแผลในใจเนี่ยหลังจาก loss นะครับผมก็จะถูกความกลัวครอบงำนะครับผมไม่กล้าเข้าเทรดนะครับแม้จะมีสัญญาณชัดเจนนะผมก็ยังลังเลเนาะพอเข้าเทรดนะครับผมก็รีบปิดเร็วนะครับผมเพราะว่ากลัวกำไรหายจิตใต้สำนึกนะครับผมเชื่อมโยงการเทรดนะครับผมเข้าการเจ็บปวดนะครับ แล้วก็เกิดเป็นความกลัวเรื้อรังนะครับผม
อืม
สุดท้ายนะผมก็คือทางรอดนะผมก็คือถ้ายังไม่ล้มเลิกเนาะให้เรานะผมสามารถตั้งคำถามนะผมว่าทำไมถึงแพ้นะครับผมแล้วเราจะทำไงนะครับผมไม่ให้แพ้นะครับ
อืม อืม
เราก็มาศึกษาใหม่นะครับเข้าใจเรื่อง risk management นะครับผม
อืม
mindset แล้วก็สร้างกฎนะครับผมอาจจะเป็นการลดขนาดไม้ หรือว่าอาจจะเป็นการเทรดตามแผนนะครับผมยอมรับ loss นะครับผมว่าการ loss นะครับผมก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยนะครับหรือว่า
อืม
ฝึกวางอารมณ์นะครับผมไม่อินไปกับ win หรือ loss ทำอย่างที่ผมบอกเลยนะครับก็คือเป็นอารมณ์อุเบกขานะครับผมหรือว่าอารมณ์เป็นกลางนั่นเองนะครับผม
อืม อา
แล้วก็ถ้ายังไม่ล้มเลิกนะครับผมก็คือตั้งคำถามกับตัวเองอย่างตรงตรงไปตรงมานะไม่โทษตลาดนะผมไม่โทษโชคนะครับแล้วก็ใช้สภาวะนักสังเกตนะครับผมแล้วก็ถามตัวเอง ในเชิงลึกนะครับผมว่าฉันพลาดตรงไหนนะครับผมแล้วก็ฉันจะทำอะไรกับแผนนี้ได้บ้างนะครับ แล้วก็ฉันต้องพัฒนาตัวเองไปอย่างไรนะครับผมตัดสินใจด้วยแผนอย่าให้ความกลัวนะครับผมมาเข้าครอบงำตัวเรานะครับผมหรือว่าความโลภก็ตาม นะครับผมแล้วก็ให้ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือความก้าวแรกนะของการเติบโตศึกษาใหม่จากรากฐานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดการความเสี่ยงนะครับผมแล้วก็เข้าใจคำว่าอยู่รอดก่อนรวยนะครับผมแล้วก็
อืม
เอ่อรู้จักนะครับผมกับเอ่อ การการจัดการความเสี่ยงเนาะนะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่อง mindset นะครับผมในการเทรดนะครับผมแล้วก็การผิดพลาดนะครับผมมันก็เป็นสุดท้ายมันก็เป็นการแค่ feedback เนาะนะครับผมให้เรามองเกมระยะยาวนะครับผมการ
อืม
stop loss เนาะนะครับมันเป็นแค่หนึ่งไม้นะครับผมแต่ว่าให้เราเอ่อฝึกมองเกมเกมระยะยาวนะครับผมหรือว่าเกมรายเดือนรายปีนะครับ ให้เปลี่ยนมุมมองเอ่อของการ loss นะครับผมอาจจะเป็นเอ่อเป็นค่าฝึกฝน
อืม
นะครับอันนี้ก็คือ
เป็นการให้ความหมายใหม่แทนที่เราจะรู้สึกกลัวกับการ
อืม ใช่
stop loss ออกไปนะครับเป็นการให้ความหมายกับเขาใหม่
ใช่ครับผม อืม
เพื่อที่เราจะได้เห็นทางออกที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่
หรืออาจจะเป็นมุมมองของการที่ถ้า
ใช่
loss ไป เราจะได้มีมุมมองใหม่ที่จะปรับเปลี่ยนในการ trading ในอีกหน้าหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ครับผมอันที่สามนะครับผมก็มี checklist ในการเทรดเนาะนะครับผมก็มีกฎในการเทรดนะครับแล้วก็เอ่ออย่าง Bravo เราก็มี checklist อยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ใน
ครับ
Bravo เนาะนะครับ แล้วก็มีเอ่อ เปอร์เซ็นต์ loss นะครับผมที่เรารับได้เนาะนะครับผมอย่างติตีเท่าไหร่ครับว่าของผมว่าตอนนี้ก็ประมาณสามเปอร์เซ็นต์นะครับอืม
อืม อืม ถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นความเสี่ยงที่พอเหมาะเลยเนาะโดยที่แบบถ้าปล่อยแบบสบายใจเลยก็จะเป็น
นะครับ อืม อืม
สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นช็อตสั้นๆอะไรเงี้ยก็
อ่าสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ บางครั้งก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างในไม้ที่ใช่จริงๆนะครับ
อ๋อ อ๋อสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเคฝึกวางอารมณ์นะครับอย่างเป็นระบบนะครับผมให้มีอารมณ์เป็นกลางเนาะนะครับผมใช้เอ่อ
อืม อืม
mindfulness นะครับผมก็คือใช้จิตสี่เจ็ดแปดนะครับก่อนอ่ากดออเดอร์นะครับผมแล้วก็จบวันแล้วนะครับผมอย่ามองนะครับผมว่าตัวเองเป็นนักพนันนะครับผมให้มองว่าตัวเองเป็นนักเรียนนะครับผมที่ศึกอ่าศึกษาตลาดนี้อยู่
อืม อืม
นะครับ และนี่ก็คือเป็นเอ่อวิธีเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นเหมือนวิธีการก้าวข้ามเนาะนะครับผมของของเทรดเดอร์มือใหม่
ครับ
นะครับผมงานของเรานะผมก็คือทำตามกระบวนการนะครับผมแล้วก็ผลลัพธ์ปล่อยให้ผลลัพธ์นะครับผมเป็นเรื่องสถิติ นะครับผม
ครับ
และนี่ก็คือเป็นแต่ละขั้นเนาะนะครับผมของเทรดเดอร์
ครับ อยากให้ทุกคนนะครับรู้ตัวก่อนในส่วนของว่าเฮ้ยเราเราเคยเจอสภาวะไหนหรือว่าตอนนี้เราเป็นสภาวะไหนครับเมื่อเรารู้ตัวแล้วนะครับยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ครับ ครับผม อืม อืม
เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะไปในทิศทางมุมมองใหม่นะครับจากการตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า
ครับ อืม ครับ
เอ๊ะแล้วฉันจะก้าวข้ามผ่านในจุดนี้ไปได้ยังไงนะครับเมื่อเราเจอคำตอบของเราแล้วนะครับเราจะเห็นวิธีการนะที่เราจะได้เรียนรู้จากเขาและพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ
อืม ครับผม
สิ่งสำคัญเลยอย่างที่ข้อสุดท้ายเมื่อกี้นะข้อที่ห้าคือ
อืม
ไม่ล้มเลิกครับ
อืม
ไม่ล้มเลิกในจุดที่เราเผชิญมานะ
ครับผม
ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดมีหมุดที่ชัดครับ
อืม
ต่อให้เราเจอเรื่องท้าทายใดๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตครับ
ครับ
สิ่งเนี้ย มันจะเป็นบททดสอบที่ทำให้เราเติบโตขึ้นและสุดท้ายหมุดที่เราตั้งเป้าหมายไว้ครับ
อืม อืม
เราก็จะไปถึงเขาได้อยู่ดี
ครับ
สำคัญเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยแล้วกันว่า
อืมใช่ครับ
ไม่ต้องล้มเลิก อย่าล้มเลิกจากเส้นทางนี้ บางทีเรามองว่า เฮ้ย ฉันก็ฝึกฝนเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
หรือบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำ หรือบางคนอาจจะมองว่า
ครับ
เฮ้ย พี่อยู่มาตั้งสิบปีแล้ว
ครับ
สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ เราไม่รู้หรอกว่าวันที่เรา ได้หมุดเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะ มันอาจจะมาในปีที่สิบเอ็ดก็ได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราล้มเลิกในปีที่สิบ เราจะไปถึงไหม เนาะ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นครับ สิ่งสำคัญคือไม่ใช่ระยะเวลาว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหน สิ่งสำคัญคือ
อืม
เราได้เรียนรู้จากปัจจุบันนี้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับถ้าเราเรียนรู้และผ่านมันไปได้
ครับ
แต่เชื่อว่าทุกคนจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
อืมนะครับผม
อืมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณที่ติมากนะครับผมกับข้อคิดดีๆนะครับ
อืม
โอเคแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเนาะครับผมที่ที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับผมก็คือ เอ่อ ตัวนี้นะครับผมก็คือ อ่าผลลัพธ์ของการเทรดเนาะนะครับมันจะมีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับผม
อืม
อันแรกเลยนะครับผมก็คือ Big Win
ครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าอันแรกเลยคือ Big Win นะครับ อันที่สองนะครับผมก็คือ อ่ะ Big Win นะครับ Big Loss ใช่ไหมครับ Small Win นะครับผมแล้วก็ Small Loss นะครับ อ่าเขาบอกว่าวิธีการนะครับผมที่จะทำให้เทรดเดอร์รายใหม่นะครับหรือว่าเทรดเดอร์ใหม่ๆหรือว่าเอ่อเทรดเดอร์รายเก่าก็ตามนะครับ ในการที่จะอ่าประสบความสำเร็จในตลาดนะครับ ต้องปิดประตู Big Loss ครับ
อืม
เพราะว่าอะไรครับผมถ้าเราปิดประตู Big Big Loss ได้เนี่ยนะครับ มันจะเหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่ small win
อืม
small loss
อืม
แล้วก็ big win
อืม
นะครับผม เนี่ยเราก็ได้เทรดอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับเอ่ออาจจะแบบเอ่อ small มี small win นะครับ เอ่อหลายๆไม้นะครับอาจจะมี small loss นะครับผมหลายๆไม้แต่ยังไงก็ไปล้างพอร์ตแน่นอน
ใช่
นะครับ และสุดท้ายนะครับผมก็เอ่ออาจจะมี big win มาเข้ามานะครับผม อันนี้ก็คือเอ่อ เป็นเป็น mindset นะครับผมที่อยากที่จะฝากไว้นะครับผมก็คือเอ่อไม่ต้องไม่ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรมาสนเอ่อใส่ใจนะครับผมกับความกลัวนะครับผมแล้วก็ความกลัวก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนของเรานะครับผมทุกอารมณ์เป็นเพื่อนของเราความโลภเป็นเพื่อนของเรา นะครับผมแล้วก็ให้ปิดประตู Big Loss นะครับผมแล้วก็ตัวเอ่อสุดท้ายนะครับผมเราก็จะสำเร็จในตลาดนะครับผมจากการที่มี small win หรือว่า small loss หรือว่า big win นะครับผม
ก็จะเป็นกระบวนการของสถิตินะครับที่จะเกิดขึ้นเนาะถ้าเราไม่มี
อืม ใช่ ใช่ครับ อืม
loss ครั้งใหญ่เนี่ย
ครับผม
สิ่งที่ตามมาคืออย่างน้อยอะ
ครับ
เพียงแค่สถิติ
ครับ
เกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชนะอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แพ้อะไรเงี้ย
อา
ยังไงเราก็ win มากกว่าอยู่ดี
เหมือนโรเจอร์เฟเดอเรอร์ใช่ไหมผมที่ที่เขา อ่าเขาบอกว่า win rate ของเขาอะประมาณเท่าไหร่นะห้าสิบ
อืม
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ win rate ของเขาอะประมาณห้าสิบสี่หรือว่าเอ่ออัตราการชนะของเขาอะประมาณห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับผมแต่ว่าเขาคงคงเอ่ออัตราแบบนี้นะครับมาเรื่อยๆนะครับจนทำให้เขาชนะทุกแมตช์นะครับผมอืมแล้วนี่ก็คือเป็นอ่าของวันนี้นะครับผมก็คือเกี่ยวกับการจัดการความโลภนะครับแล้วก็ความกลัว
อืม ครับ อืม
นะครับผมแล้วก็เอ่อให้ความกลัวนะครับผมแล้วก็ความโลภเป็นเพื่อนของเรานะครับผมให้ตระหนักรู้กับความโลภและความกลัวนะไม่ต้องไปติดตัดสินมันนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปปฏิเสธมันนะผมให้สังเกตมันเอ่อจนจนจนมันหายไปนะครับผมหรือว่าเอ่อให้มองว่าเขาเป็นเพื่อนนะครับผมที่จะปกป้องเรานะครับผม
บอกเลยว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของการเทรดสดก็คือ
อืม
สิบสี่ วัน
ใช่ค่ะ
ต้องยอมเขาจริงๆ วันนั้นเนี่ยเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเทคนิคที่ ทีพีนะ
อืม
ก็มาจาก สิบสี่ วัน
ต้องบอกว่าตลาดเอื้อด้วยแหละ มันไม่ใช่ว่าเทคนิคอื่นเทรดไม่ได้เหรอ ทุกเทคนิคเทรดได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ใช่
แต่ ณ จังหวะนั้นตลาดช่วงนั้นคือมันเอื้อต่อกลยุทธ์นี้
ช่วงนั้นอืม ถูกต้อง
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้กลยุทธ์นั้นแบบเข้าเป้า
หลายคนก็สอบถามมา ก็รุ่น ห้า เนี่ยกำลังจะเปิดแล้ว ก็เลยเอามาให้สำหรับคนที่สนใจนะคะ
อืม
ก็คือวันที่ห้า
อืม
เดือน ห้า นี้อาทิตย์หน้าแล้วนะคะ ก็จะเปิด สิบสี่ วันปั้นเทพเทรดสั้นรุ่นที่ ห้า นะคะ ถ้าเกิด
อืม
ใครสนใจเนี่ยมาเทรดสดไปพร้อมๆกันนะคะ ก็สามารถต่อแอดมินได้เลย ต้องบอกว่าเราไม่ใช่แค่มาเทรดสดนะ จริงๆสำหรับคนใหม่เลยเรามี e-learning ก็คือสอนเนื้อหาสำหรับการใช้คือมี checklist สำหรับการเทรดอย่างน้อยๆคือ
ค่ะ
สาม ท่านะคะให้ทุกคนแล้วก็มาเรียนรู้หน้างานด้วยการเทรดสดด้วยกันทุกวัน
อืม
สิบสี่ วันสิบสี่
ใช
วันทำการเต็มๆเลย
่
บอกเลยว่าเป็นคอร์สที่ฮอตฮิตมาก
ที่สุด
เทรดวันละสองรอบด้วยซ้ำนะคะ
บ่ายค่ำ บ่ายค่ำ บ่ายค่ำ
ใช่ ฉะนั้นเนี่ย ถ้านับเป็นการ coaching ต้องบอกเลยว่าเข้มเนี่ยเท่า เท่ากับเรา coaching อาทิตย์ละวันเป็นปีๆเลยนะ แต่เนี่ยเรารวบมา
ใช่ค่ะ
สิบสี่ วัน คนเลยเก่งขึ้นเร็วมาก บางคนเรียนรุ่นสองรุ่นก็คือได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ไปยาวแล้ว
ใช่ เพราะว่ามาเรียนเรื่องของการตัดสินใจหน้างานสด
นะคะ
ๆเลย
อืมนะคะ นี่พี่ซาบอกเป็นพยานให้เลย สิบสี่ วันนะคะ เทรดสั้นผมต้องซื้อคอร์สไปเรียนเลยนะคะเพราะว่าเดิมพี่ซาอยู่ทองนะ
เออ <chuckles>
อาจจะแบบ
อ๋อ
ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
นะ เดี๋ยวมามันด้วยกัน
มันแน่นอน
นะคะ ใช่ นี่แอดมินบอกแล้วรูปแบบการเรียนทั้งเนื้อหาหลักออนไลน์ผ่าน e-learning coaching สด สิบสี่ วัน พาเทรดดูกราฟ แล้วก็ คิว แอนด์ เอ แล้วก็ทั้งหมดนี้ดูย้อนหลังได้ ติดต่อแอดมินได้
ค่ะ